วัดเดอะเลยนะครับ งงตะกี้งง เสียงระเบิดตะกี้ได้ยินอยู่ใช่ไหม ตูม ผมโดน damage ครับ แต่ พื้นดินมันไม่เป็นไม่ค่อยเป็นอะไรเลย มันเกิดบ้านอะไรขึ้นเนี่ย น้ำไหลลงไป อุดสิครับ <laughs> ผมไม่ชอบน้ำอะไร ครับ นะครับตะกี้ ไป ช่วยคุณยายมานะครับผมมีคุณยายคนหนึ่งนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ อย่าไปสนใจเรื่องนั้นเลยครับเราเล่น Minecraft อยู่นะครับ เราก็ต้องเจาะจงที่ Minecraft นะครับ บางคนถามว่า แล้วไม่คิดจะช่วยคุณยายเลยเหรอ ผมขอบอกเลยว่า ผมไปช่วยแล้วตะกี้นะครับ ตัดคลิปออก เอานะครับ stop เอานั่นแหละครับ stop การอัดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็ไปช่วยคุณยายแป๊บเดียว นั่นไง เยี่ยมเลย ไปนะกันนะครับ ไปกันต่อ กับ การบุกถ้ำนะครับ อ้าวทอชหมด เห็นไหมครับเรามีไม้เยอะเราไม่ต้องกลัวครับ เมื่อเรามีไม้เยอะนะครับ เราจะไปกลัวทำไม เห็นไหมเราสามารถสร้างท็อตตอนไหนก็ได้นะครับ เพียงแค่เรามีไม้กับถ่านแค่นั้นแหละ ผมเตรียมชาโคมาด้วยไม่รู้เตรียมมาทำไม ทำเผือกอะไรนะครับ ไป เรียบร้อยนะครับชาโคผมเต็มแล้วเต็มเปี่ยมด้วยพลังชาโค ได้ถ่านมาเต็ม ถ่านผมนี่เยอะแล้วนะครับ แต่ผมว่ายังไม่พอ ถ้าถ้าคุณคิดว่าถ่านคุณเยอะนะครับคุณลอง คราฟถ่านให้กลายเป็นบล็อกสิครับคุณจะคิดว่ามันน้อยมากนะครับ ไอ้ คราฟบล็อกมันยากนะ <coughs> การที่เราจะคราฟบล็อกให้เป็นการจะคราฟทุกอย่างให้กลายเป็นบล็อกนะมันใช้เยอะมากนะครับ อ้าว ทะลุกันดีกว่า นะครับใช้บล็อกเยอะมาก ใช้ถ่านเยอะมากใช้สิ่งของเยอะมาก เฮ้ยตกใจครับ นี่ เฮ้ย <gasps> ผมได้ของหายากมาแล้วโปเตโต้ สุดยอด เยี่ยมเลยครับ โอ้ โปเตโต้ <gasps> สุดยอดเลยครับ potato เป็นสิ่งที่หายากมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครโชคดีเกิดในหมู่บ้าน เอ็ม เอ ซี ก็โชคดีไปนะครับ แต่ใครไม่โชคดีเหมือนผมนะครับ ก็ คงต้องมาหาหากับซอมบี้เอานะครับ สู้กับซอมบี้แล้วถึงจะได้นะครับ แต่มัน drop ยากมากนะครับ บอกตามตรงนะครับ แสดงว่าผมฆ่าซอมบี้มาเยอะแล้วสิ เออ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเดินนะ ไม่มีอะไรหรอก โอเค เหล็กเรามีเท่าไหร่แล้วเนาะโอ้ เกือบหนึ่ง stack แล้วนะครับ หนึ่ง stack ก็คือหกสิบสี่อันนะครับ หนึ่งช่อง แต่มันยาวไป พูดหนึ่ง stack ง่ายกว่า หรือหนึ่ง stack นั่นนะครับ ง่ายกว่า อ้าว วน ทางบน โอ้ สวยงาม สวยมากเลย มีประโยชน์มาก ต้องบอกตามตรงเลยว่าประชดนะครับ โอเค ช่องยังเหลืออีกเยอะนะครับ ช่องเก็บของ เรายังอยู่ได้นานอยู่ ถ้าอาหารเราไม่หมดนะ ถ้าอาหารเราหมด หรือใกล้หมดนะ ผมจะรีบขึ้นไป เพราะว่าไม่งั้น เราอาจจะหิวตายในถ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าอาหารเหลือนิดเดียวนะครับ แล้วเรากำลัง ขุดอยู่เนี่ยครับ แล้วเราอยู่ถ้ำลึกอะไรประมาณนี้ เราจะกลับไม่ได้นะครับ เราต้องหาทางกลับอีก มันบางทีเรางงนะครับ จำไม่ได้ ก็ต้องเดินตามทางไปเรื่อยๆ ผมเคยโดนแล้วนะครับ กว่าจะขึ้นไปได้นี่ พอขึ้นไม่ได้นะ ผมนี่โอ้พระเจ้า กว่าจะขึ้นมาได้ เล่นเป็น หลายชั่วโมงนะครับ ฐาน เอ้ย เหล็ก อย่าไปยืนใกล้นะ เผื่อมีอะไรตกลงมามันไม่ดี โอเค ไปต่อกัน น้ำ เฮ้ย ข้างล่าง ว่างเปล่า ว่างเปล่า ตัน เยี่ยม เยี่ยมเลย รู้สึกว่าต้องตั้งฐานใกล้ๆแล้วนะครับ อ่ะ นั่นไง ที่ขุดกำลังจะพูดว่าที่ขุดกำลังจะพัง ตั้งฐานตรงนี้นะ เผาเหล็กตัวหนึ่งไปไว้ตรงกลางดีกว่า จะได้กลับเราจะได้ยกขึ้นไปหมดเลย ปั๊บ ไฟแนนซ์ วาง อ่ะ เจอ โอเค ครับ ที่ขุด ชึบ เสร็จแล้ว cobblestone pickaxe สองอัน พอแล้วมั้ง ฐานเราอยู่ใกล้แล้วเราไม่ต้องกลัว จากนั้นเราก็เผาเหล็กเลย นี่ โคเราก็มีเยอะ เราไม่ต้องกลัว อย่าเผลอเอา potato ไปเผาก็พอ potato เผาได้นะครับ เป็น เป็น potato ที่อร่อยมากนะครับ ถ้าเกิดเราเอาเรามาเผาแล้ว แต่ว่าถ้าเกิด เราเผาตอนนี้นะครับ มันจะเป็นโทษต่อเรา เพราะฉะนั้นอย่าเผาเลย อย่าถามมันว่าเป็นโทษยังไงนะครับ เราก็ปลูกไม่ได้นะสิครับ นั่นแหละครับ คือปัญหา โลกแตก เฮ้ย ตก นี่ไงว่าแล้วว่าต้องตก ไม่อยากตก ไม่ต้องมาตกตรงนี้ด้วยเนี่ย เรียบร้อยขึ้นมาละ ไม่ตกแล้ว อ้าว ตัน ไม่ตกก็ตันเนาะ เยี่ยมเลย เยี่ยมไปเลย ให้คะแนนเลย ให้คะแนนจากห้าดาว ศูนย์ดาวนะครับ เยี่ยม โอ้ เออ อันนี้ถึงจะเยี่ยมหน่อย เจอลาวาแล้วนะครับ เฮ้ย เราไปเอาเหล็กมาครับถัง แล้วเก็บลาวาไปดีกว่านะครับ ลาวาน่าจะมีประโยชน์ มั้ง ไอ้ เราเพิ่งได้ถังเนาะ ถ้าเราเจอน้ำ เฮ้ย เราเจอน้ำเลยเนาะ จำได้ไหมครับ เราเจอน้ำอยู่ตรงไหน ใครจำได้บ้างบอกผมหน่อย ผมจำไม่ได้ ผมพูดจริงๆนะเนี่ย ผมจำไม่ได้ สวยแล้วไง จำไม่ได้ แล้วผมยังไม่อุดน้ำด้วย ตรงไหน ทางเดิมไหม ทางเดิมมีทางไหนอะ ลืมอีกแล้ว ผมขี้ลืมมากๆเลยนะเนี่ย จำไม่ได้ น่าจะทางนี้มั้ง เฮ้ย นี่ครับ โอ้ สองตัว ตีไม่โดนด้วย เออ ตีโดน ตีโดนสักที ตีโดน ตีโดนสิ ตีโดน ตาย ตีโดน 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 ตาย ทำไมมันเรียกพวกมาได้ล่ะ ตี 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 เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเข้ามา ตี ตี เรียบร้อย เคลียร์ เยี่ยม เรียบร้อย ถ้าซอมบี้ได้หลายตัว เลย โอ้ น้ำ สวรรค์ทรงโปรด น้ำมาให้เรา ตัก ทำไมผมจะเอาน้ำมาทำอะไรครับ ดับลาวาครับ <laughs> แค่นั้นแหละ มันสนุกนะครับ แล้วก็ได้สิ่งที่ดีๆจากลาวาด้วยนะครับ นั่นก็คือ ออบซิเดียน นั่นเอง ถ้าได้สิ่งดีๆขนาดนั้นก็ลาเลย เพราะนี่ไง แต่เรายังขุดไม่ได้นะ เพราะเรายังไม่มีที่ขุดเพชร ซึ่งเรายังไม่หาเพชรตอนนี้ เพราะเรายังไม่อยากหานะครับ นี่มัน part แรกเอง จะรีบหาไปทำไม ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราลงถ้ำไปเรื่อยๆ เราก็เจอเอง ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เฮ้ย <gasps> เฮ้ย นี่มันมหัศจรรย์ สุดยอด เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มัน ไม่อัศจรรย์ธรรมดาละ นี่มันโคตรอัศจรรย์ อัศจรรย์ โคตรอัศจรรย์ เออ เราจะไม่อุดน้ำตรงนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะมันอัศจรรย์มาก มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แหล่งน้ำลอยได้นะครับ ถ้ามีในโลกความเป็นจริงนี่ โอ้โห โฆษณาใหญ่เลย ใหญ่โตมโหฬาร กิน ผัก ฐานเยอะมาก จะเยอะไปไหน อ่ะ หมดไม่ต้องไป คือฐานเนี้ยบางทีเราเหลือไว้ได้บ้างก็ได้นะ เพราะว่าบางทีท็อตหมดก็เดินมาขุดฐาน เราก็ได้ท็อตมา ใช่ไหมล่ะครับ เยี่ยมเลย เยี่ยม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  ไป ผมว่าตอนนี้เราน่าจะ ขึ้นเราน่าจะไปตรงที่เราเผาถ่านนะครับ ว่าเราจะทำอะไรบางอย่างกับมันนะ แป๊บแป๊บหาทางขึ้นคือกลับก่อนหาทางกลับก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมจำได้หรือเปล่าน่าจะทางนี้แหละเออทางนี้แหละถูกละ ขอขึ้นไปก่อนนะ น่าไงใช่ด้วย เอาอันนี้ออกมา จะทำมันใหม่นะทำเป็น บล็อกถ่านนั่นเองปั๊บ เพราะบล็อกถ่านนี่สุดยอด ผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ เยี่ยมเลย เยี่ยมไปเลย นั่น ซุปเปอร์เหล็ก แล้วได้เหล็กมาเยอะมากเลยนะครับ ก็เราก็ cast มานานแล้วนะนานมาก จริงๆ ผมว่ามันนานนะครับ นั่นก็ นานกว่าคลิปเอาชีวิตรอด เอ่อภาคสองนะครับ นั่นก็สามนาที ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็การบุกถ้ำครั้งแรกของผมนะครับ ก็ จบลงเลยเนาะ เออ ก็จบ จบเร็วๆก็ดีนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวยังจบดิ มึงมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเผื่อพูดคำหยาบไปเลย เพราะว่ามัน มันมาได้ยังไงเนี่ย ปกติมันจะไม่มีนะครับ สิ่งที่แปลกมาก มาได้ไงนะครับ อ่ะ จบคลิปด้วยการฆ่าฮักไปนะครับ ฮักมันเกิดเป็นซอมบี้เหมือนกันนะครับ แต่เกิดที่ทะเลทรายแล้วก็เวลามันตีเรานะครับทำให้เราติด skill ที่เขาเรียกว่าหิวนะครับ ซึ่งมันโคตรไม่ดีกับชาวถ้ำเลยนะครับ เพราะว่าอาหารก็เหลือน้อย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดกดไลค์ กด Subscribe ให้คลิปนี้แล้วก็channel ของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ